จะเมนูข้าวหรือหวาน นมข้นจืดกู๊ดวิลก็เพิ่มความกลมกล่อมให้อร่อยยิ่งขึ้นได้ง่ายๆ เมนูแรก ขนมปังสังขยา เพียงแค่นำไข่แดงและน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย คนจนละลายเข้าด้วยกัน เติมแป้งข้าวโพด และนมข้นจืดกู๊ดวิลแล้วคนให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นนำสีเขียวที่ได้จากน้ำกะทิปั่นรวมกับใบเตย มาเติมลงในส่วนผสม และตั้งไฟกวนจนเป็นริ้ว แล้วปิดไฟได้เลย เราก็จะได้สังขยาใบเตยที่ทานคู่กับขนมปัง ลงตัวสุดๆ ต้มยำน้ำข้น อีกหนึ่งเมนูที่เพิ่มความนัว ให้กับตัวซุปน้ำต้มยำได้ง่ายสุดๆ เพียงเพิ่มนมข้นจืดกู๊ดวิลเข้าไปในส่วนผสม เราก็จะได้ซุปต้มยำที่แซ่บนัว ลงตัวยิ่งกว่าเดิม ปิดท้ายด้วยเมนูผัดผงกะหรี่นำไข่ไก่ผสมเข้ากับนมข้นจืดกู๊ดวิลแล้วนำไปผัด ก็จะได้ออกมาเป็นเมนูผัดผงกะหรี่ที่รสชาติกลมกล่อมน่ารับประทานสุดๆ นมข้นจืดกู๊ดวิลตัวเอกเพิ่มความกลมกล่อมให้ทุกเมนูโปรดของคุณ
Goodwill, Goodwill.